พี่เบิร์ดคะปีใหม่นี้หนูอยากซื้อของขวัญให้แฟนเป็นน้ำหอมอ่ะกลิ่นไหนดีคะคุณเบิร์ดครับผมจะซื้อน้ำหอมให้บอสอะแต่ผมกลัวบอสผมไม่ประทับใจอะไม่เป็นไรครับวันนี้ผมมาแล้วกับไอเดียห้าน้ำหอมที่เหมาะจะเป็นของขวัญที่สุดพร้อมกันยังพร้อมกันแล้วไป สวัสดีครับผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะกลับมาพบพวกคุณอีกแล้วตอนปีใหม่ทุกคนมีความสุขนะครับสนุกสนานในเทศกาลแห่งความสุขนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งครับที่ทำให้ทุกคนหนักใจแล้วก็หนักหัวครับก็คือต้องซื้อของขวัญให้กันและกันนั่นเองนะครับวันนี้ผมเลยคิดว่าจะมาช่วยทุกคนครับในการเลือกน้ำหอมให้กับคนที่รักเป็นไอเดียสำหรับทุกคนครับใครคิดไม่ออกครับผมรับประกันเลยครับห้าตัวที่ผมจะแชร์ต่อไปนี้เนี่ยมันจะเป็นน้ำหอมที่คนรับไปครับประทับใจแน่นอนครับใช้แล้วใช้อีกครับใช้แล้วนึกถึงเราครับห้าตัวนี้เนี่ยมาจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเลยคนมาปรึกษาผมว่าเอ้ยหนูอยากซื้อน้ำหอมให้แฟนกลิ่นไหนดีอะไรเงี้ยผมก็จะแนะนำไปครับแล้วเขาก็จะกลับมาบอกว่าแฟนได้ไปแล้วก็ชอบมากนะครับวันนี้ครับจะมาแชร์ให้พวกคุณครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปกันเลย ตัวแรกครับเป็นน้ำหอมที่ออกมาไม่นานครับตัวแม่เป็นน้ำหอมที่คลาสสิกมากครับขายดีที่สุดในโลกตัวหนึ่งเลยนะครับ Acqua di Gio Profondo
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day.
ถ้าคนที่คุณกำลังจะซื้อน้ำหอมให้เนี่ยเป็นลุคสไตล์แบบ sport sport ครับเล่นกีฬาเล่นยิมแบบพี่เวียแบบเล่นฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยเหมาะมากเลยครับตัวนี้คือตัว original เนี่ยผมว่าในชีวิตอ่ะเคยได้ดมมาอยู่แล้วแหละข้อเสียของมันอย่างหนึ่งคือมันติดไม่ค่อยทนนะครับกลิ่นของมันเนี่ยดีจนกระทั่งมีคนก๊อปเยอะมากมันก็เลยเป็นน้ำหอมที่ฉีดไปแล้วไม่พิเศษเท่าไหร่แต่ตัวนี้ครับ Acqua di Gio Profondo คือหนึ่งแก้ปัญหาเรื่องไม่ติดทนของ original ได้ครับสองยังมีเค้าของความเป็น original Acqua di Gio อยู่ครับถ้าใครชอบ Acqua di Gio เนี่ยผมรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะชอบตัวนี้แต่สามครับสิ่งที่ทำให้คุณไม่จำเป็นต้องซื้อ original เลยครับเพราะปรับ ดี เอ็น เอ ใหม่ครับเสริมความเป็น Bleu de Chanel เข้าไปครับพวกแก๊งขวดน้ำเงินน้ำเงินฟ้าๆเนี่ยถ้าเกิดใครครับเบื่อ Sauvage เนี่ยเพราะว่าฉีดไปที่ไหนเนี่ยก็ได้กลิ่นซ้ำกับตัวเองฉีดไปหมดนะครับนี่ผมแนะนำตัวนี้ครับ Acqua di Gio Profondo ครับยังไม่มีคนฉีดเยอะเท่าไหร่นะแต่ผมว่าเด็ดพอๆกับ Sauvage เลยครับขวดต่อไปครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากครับซื้อให้ใครก็ชอบครับ Yves Saint Laurent Y อี ดี พี ครับ
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day.
ถ้าเกิดคนที่คุณจะให้เนี่ยไม่เกินสามสิบชอบน้ำหอมหวานๆหน่อยไปผับบ่อยชอบไปเดทหรืออยากได้รับคำชมอะไรเงี้ยตัวนี้เลยครับได้รับคำชมมากที่สุดในปีนี้ของผมนะคลิกได้เลยนะครับข้างบนน้ำหอมที่รับคำชมมากที่สุดนะฉีดไปที่ไหนก็มีคนชมครับแนะนำให้ใครไปเอาไปฉีดก็มีคนชมอีกครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้หญิงครับที่ดูอยู่ครับถ้าเกิดคุณจะซื้อให้แฟนนะบอกเลยว่าอันตรายมากครับแฟนคุณอาจจะมีปัญหาได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับตัวนี้ติดทนด้วยครับเก้าสิบชั่วโมงสบายๆครับก็ผ่านไหมครับตัวที่สองนะครับสำหรับน้ำหอมที่เหมาะจะซื้อเป็นขวัญมากที่สุดครับ Yves Saint Laurent Y อี ดี พี ตัวที่สามครับเพิ่งออกมาไม่นานเหมือนกันครับ Hugo Boss Reverse
Last Christmas I gave you my heart, but the Next day.
แค่ขวดกระเท่แล้วครับ เป็นทหารชายแดนนะ แล้วแบบดื่มน้ำเลยฮะอ่า ไม่ใช่ คือตัวนี้เนี่ยครับราคาไม่แพงมากแบบหาดีๆ ก็จะอยู่พันกว่าๆไม่เกิน สองพัน นะครับ เป็นตัวที่ผมว่าเหมาะกับนักศึกษานักเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ ด้วยราคาด้วยกลิ่นนะครับ นักศึกษาก็ยังแบบวัย alert alert ใช่ไหมฉีดแล้วสดชื่นกระปรี้กระเปร่า แล้วเสริมลุคให้ดูแมนๆนะครับ กลิ่นของมันเนี่ยเปิดมาปั๊บเป็นสับปะรดเลยครับ สดชื่นเกรปฟรุตแล้วตอนปลายเนี่ยจะออกเขียวๆแล้วก็กลิ่นไม้ๆนะครับสำหรับใครที่เป็นแบบนักศึกษาอยากซื้อให้แฟนอย่างเงี้ยครับฉีดไปทำงานยังได้เลยผมว่าแบบยี่สิบกว่า สามสิบ ก็ยังใช้ได้นะครับ คุ้มนะครับ ที่ผมบอกคุ้มเนี่ยเพราะว่ากลิ่นมันจะไปคล้ายๆน้ำหอมตัวหนึ่งครับ ชื่อฮาซิวัตนะนิชาเน่นะครับจากตุรกีเป็นน้ำหอม niche นะขวดนึงแพงมากครับ แต่ตัวนี้ครับของดีในราคาถูกครับ ขวดที่ สาม นะ Hugo Boss Reverse ครับ ตัวที่ สี่ ครับ Chanel ครับ Platinum Egoiste ครับ
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day.
ถ้าเกิดคุณดูรีวิว Scent of Byrd บ่อยๆครับ คุณจะรู้เลยว่าขวดที่ผมชูเนี่ยส่วนมากแม่งเกือบเต็มหมดนะครับ Jo Malone ครับ Bond Number Nine ครับ ผมมีน้ำหอมเยอะนะครับ ผมก็จะใช้สลับไปสลับมานะ ขวดไหนอ่ะที่มันเหลือน้อยได้ขนาดนี้เพราะว่าผมต้องชอบจริงนะ Platinum Egoiste เนี่ยเป็นน้ำหอมที่ให้ลุคแบบดูเรียบหรูรวยมีเงินอ่ะกลิ่นมันจะคล้ายๆกับครีมโกนหนวดหรือสบู่หรูๆอ่ะแล้วก็มันจะมีความแบบ metallic นิดนึงอ่างงกลิ่น metallic คืออะไรกลิ่น metallic คือกลิ่นแบบออกแหลมๆคมๆครับผู้ชายที่ฉีดกลิ่นนี้ก็จะให้ลุคแบบผู้บริหารอะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณจะซื้อน้ำหอมให้ boss ครับหรือซื้อน้ำหอมให้แบบ young professional แบบดาวรุ่งพุ่งแรงในบริษัทอะไรเงี้ยเหมาะมาก ยิ่งใส่เสื้อขาวนะฉีดกลิ่นนี้นะทำงานเก่งผู้บริหารน่ะผมก็เลยใช้บ่อยในอดีตนะครับเพราะว่าอยากจะเป็นผู้บริหารแต่ก็ไม่ได้เป็นนะแล้วด้วยแบรนด์ครับเป็น Chanel ครับผมบอกเลยว่าคนรับได้ไปเนี่ยกรี๊ดกราร์ดแน่นอนกระตู้หูแบบ แน่นอน ถ้าเกิดคุณไปให้แบบ Creed Tom Ford อะไรเงี้ยมันอาจจะงงนะไงว่ายี่ห้ออะไรวะ แต่ถ้าให้ Chanel ครับแหมดูดีแน่นอนคุ้มต่อราคา มันจะอยู่ประมาณ สี่พัน นะครับ แนะนำครับขวดที่ สี่ ครับ Platinum Egoiste นะ ถ้าคุณจะซื้อให้มนุษย์ออฟฟิศหรือว่าผู้บริหารนะ Very good ขวดสุดท้ายครับที่ผมจะแนะนำครับ มันเป็นอะไรที่ใช้ได้ทุกโอกาสจริงๆครับ คนได้รับเนี่ยรู้สึกหอมสบายแน่นอนนะครับ ตัวหอมแน่นอนก็คือ Acqua di Parma ครับ Colonia Essenza ครับ
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day.
ตัวนี้ถือว่างานดีมีทอนครับ ขออนุญาตฉีดนะ ปึ๊บ ฉีดมาปั๊บมันจะให้ความรู้สึกแบบสบู่ก้อนที่อยู่ในโรงแรมแบบห้าดาวอ่ะแล้วมันจะมีกลิ่นแบบ citrus ส้มๆ หรือเบอร์กามอตและพวกนี้ครับแทรกอยู่มันเหมาะกับอากาศประเทศไทยมากรู้สึกกระปรี้กระเปร่าครับแล้วแถมครับมันมีความเรียบหรูซ่อนอยู่ถ้ามันกลิ่นเหมือนสบู่ในโรงแรมหรูห้าดาวปั๊บเนี่ยคุณซื้อให้ใครเนี่ยใครก็ชอบถูกไหมถ้าผมจะให้ใครคนหนึ่งนะผมจะนึกถึงคนที่เป็นแบบอายุสักประมาณสามสิบ up ละพาครอบครัวครับใส่เสื้อลินินจูงลูกไปเที่ยวที่ห้างตอนกลางวันหรือว่าไปเที่ยวทะเลพาลูกไปพักรีสอร์ทหรูๆตามหัวหินพัทยามันให้ feel นั้นเลยครับและสำหรับคนบ้าน้ำหอมครับถ้าเกิดคุณชอบ Neroli Portofino ของ Tom Ford ครับแต่ มันติดไม่ทนครับ ผมบอกเลยตัวนี้ครับ feel เดียวกันเลย คุณภาพอาจจะดีกว่า Tom Ford นิดนึงด้วยซ้ำนะ แต่ติดทนกว่าครับ แต่ถ้าพูดตรงๆ มันยังแพ้ตัว Neroli Portofino Forte ของ Tom Ford นะ แต่ตัวนั้นครับ ราคาครับบ้าบอครับมันเป็นหมื่นเลย แต่ตัวนี้ถูกกว่าเยอะครับ ถ้าเทียบราคาต่อคุณภาพกลิ่นแล้วเนี่ย ผมว่าตัวนี้ดีสุดในแก๊งครับ Colonia Essenza ครับ ไปดมกันได้นะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับไอเดียซื้อของขวัญให้คนที่คุณรักในปีนี้นะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าเกิดไปให้คนที่คุณรักแล้วเขาชอบแล้วเนี่ย บอก Scent of Byrd ด้วยครับ Scent of Byrd ก็จะดีใจกับพวกคุณด้วยที่ได้เป็นคิวปิดนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม Scent of Byrd ครับ ก็อยากให้ทุกคนระวังสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยจริงๆ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับ ผมก็ทำคลิปไม่ถูกเหมือนกันนะครับทำฝนแม่งหนาวครับทำหนาวแม่งร้อนครับขับรถไปต่างจังหวัดเนี่ยระวังกันด้วยนะครับขอให้คุณนะครับและคนที่คุณเล็งจะซื้อน้ำหอมให้เนี่ยมีความสุขในเทศกาลแห่งความสุขนี้ครับวันนี้ Scent of Byrd ต้องไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย